ช่วงนี้ร่ำรวยค่ะ ใช้แต่สินค้านำเข้ามาจากพม่าแล้วก็ประเทศจีน มีของไทยเนี่ยของไทย ผ่อน Shopee สั่งจาก Shopee นี้ร่ำรวย ใช้แต่สินค้านำเข้าจากพม่าแล้วก็ของจีน เนี่ยของจีนของจีน เนี่ยจีนหมดเลย ซื้อมากักตุนจนใช้ไม่ทัน บางทีก็ต้องเอามาทา เอามาทาเท้า เอามาทาข้อเข่าอะไรเงี้ย เอามาทาฝ่าเท้า เอามาทาข้อเข่า ให้อ่าข้อเข่าที่ดำๆเนี่ยมันก็จะสีจางลง เพราะว่ามันจะเป็น salicylic acid ยังไม่ได้แกะเลย แต่บางตัวก็เคยใช้แล้ว สินค้าบางตัวเคยใช้แล้วใช้ดีค่ะ ตัวเนี้ยใช้มาเป็นโหลละ ตัวเนี้ยใช้ดีมากเลยนะ ของพม่า ช่วงนี้ร่ำรวยใช้แต่สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ประเทศ <laughs> ประเทศกำลังพัฒนา <laughs> แต่จะไปดูถูกประเทศจีนไม่ได้ประเทศจีนเนี่ยรวยกว่าอเมริกาอีกมีเงินคงคลังอะไรเยอะ ธุรกิจเครื่องสำอาง ธุรกิจอาหารเสริมในประเทศไทยอ่ะได้รับผลกระทบจากประเทศจีนเป็นหลักนะ ถ้าพวกเสื้อผ้าก็ ถ้าเป็นเสื้อผ้ามันจะมันจะมาจากทางทางเวียดนามทางเขมรนะ ถ้าเป็นพวกเอ่อสินค้าพวกทั่วไปถ้วยชามถ้วยชามเครื่องเคลือบหรืออะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าก็อินเดียกับอินโดนีเซีย อินเดียอินโดนีเซียจะผลิตสินค้าทั่วไปเยอะ ถ้าเป็นสินค้าพวกถูกๆอ่ะก็ส่วนใหญ่จะมาจากจีน ซึ่งซื้อได้ง่ายมากทาง Shopee Lazada AliExpress Alibaba ก็อันนี้ก็มาให้ดูค่ะ ซื้อมาเยอะมาก